ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับช่วงนี้เราก็จะคุยในเรื่องราวของฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าสมการกลไกหนึ่งที่มีบทบาทต่อร่างกายมากคนเราหลายคนนะทวินหาอยากนั่นอยากนี่อยากทานอยากสารพัดอะไรดีไปกันหมดเยอะแยะแต่บางคนลืมมองถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดในร่างกายแล้วส่งผลออกมาทำให้พฤติกรรมเราเปลี่ยนไปแล้วก็รู้สึกสับสนว่าฉันไม่สบายฉันนอยฉันเป็นอะไรแต่บางครั้งเราก็หาสาเหตุไม่เจอเพราะว่าเราลืมเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน
อืม ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเนี่ยพอเราอายุมากขึ้น
อืม
นะครับกลไกนี้มันเปลี่ยนไปนะครับอยากฟังอยากรู้อยากข้อสรุปจริงๆต้องให้พี่หมอมาศสรุปให้ฟังว่าเรื่องราวของฮอร์โมนเกิดความเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงบ้าง
อ่าคือในศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าต้นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเสื่อมสมรรถภาพของร่างกายลงนี่นะครับไม่ใช่เพียงแค่สารอาหารสารอ่าต้านอนุมูลอิสระวิตามินเกลือแร่อะไรอย่างเดียวเท่านั้นแต่ฮอร์โมนมีบทบาทที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งและฮอร์โมนทำให้เราดูเด็กดูหนุ่มดูเป็นวัยผู้ใหญ่หรือดูชราก็เกิดเหตุเพราะฮอร์โมนด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นพอฮอร์โมนมันลดลงนี้นะครับก็ทำให้สมรรถภาพของร่างกายลดลงรวมไปถึงการเสื่อมของเซลล์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเซลล์ภายนอกเซลล์ภายในนะและก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวด้วยดังนั้นในศาสตร์ชะลอวัยก็มีการให้ฮอร์โมนเสริมแบบธรรมชาตินะ
อืม อืม
ซึ่งในศาสตร์แบบนี้นะครับเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่สับปัจจุบันทันด่วนนะทันทีทันใดแล้วเราพบว่าคนไข้ที่มีปัญหาของภาวะฮอร์โมนบกพร่องเนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่วัยทองวัยแพลตินัมฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายแต่เพียงเท่านั้น
อืม อืม
เลยยังพบว่าฮอร์โมนในร่างกายมันมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ growth hormone ฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตฮอร์โมนต่อต้านความเครียดฮอร์โมนเมลาโทนินหลายต่อหลายตัวเนี่ยมีบทบาทและมีอิทธิพลด้วยเช่นเดียวกันแต่การบกพร่องฮอร์โมนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่มีอาการเจ็บป่วยเป็นโรคที่ชัดเจน
ครับ อืม
แต่ทำให้คุณภาพชีวิตหรือทำให้เขาเรียกว่า quality of life เนี่ยนะครับมันเสียไปนะครับซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยก็จะทนทุกข์ทรมานเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
อืม อืม
บางทีเนี่ยนะครับเขารู้สึกว่าเหมือนเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมแต่ไปตรวจเช็คสุขภาพแล้วมันกลายเป็นว่าปกติ
อืม
นะซึ่งใน แพทย์ปัจจุบันไม่นับว่าสิ่งเหล่านี้คือโรคนะครับแต่ในศาสตร์ชะลอวัยเราพบว่านั่นคือการเสื่อมของร่างกายไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นในศาสตร์ชะลอวัยเราไม่ต้องรอให้มันเป็นโรคก่อนแต่เราอาจจะแก้ไขปัจจัยเหล่านั้นก่อนให้กลับคืนมาอยู่ในสภาพเดิมที่เราเคยเป็นนะครับซึ่งการแก้ไขให้กลับคืนมาในสภาพเดิมเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การให้ฮอร์โมนเพียงอย่างเดียวนะครับแต่การบำบัดเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของอาหารการกินการนอนการออกกำลังกายวิถีชีวิตความเครียดอะไรทั้งหลายต้องเป็นไปด้วยพร้อมๆกันนะครับจริงๆแล้วนี่นะครับเรามีตัวอย่างของเคสพี่เล็กนี่นะครับที่ที่เราเคยนำเสนอมาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะเอามานำเสนอให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะของเคสของพี่เล็กเนี่ยเป็นเคสที่ค่อนข้างเป็นฮอร์โมนที่สลับซับซ้อนมากนะครับนะเพราะว่าไม่ได้ตรงไปตรงมาไม่ง่ายนะครับแล้วก็มีความ
รีวิว อืม อืม อืม
complicate มีความซับซ้อนหลายเรื่องหลายราวนะครับแล้วปัญหาที่สำคัญที่สุดคือภาวะฮอร์โมนบกพร่องนี้มันเป็นเรื้อรังมานานเป็นสิบปี
มันทับถมกันมาเรื่อยๆอ่ะ
นะครับ แล้วก็ผ่านการบำบัดมาแล้วไม่ได้ผล
ครับ
นะครับนะแล้วก็เลยทำให้ภาวะเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่อาการแสดงทางกายแต่มันตอกย้ำไปถึงจิตใจ
โอ้
นะแล้วก็สะท้อนกลับมาที่ผิวพรรณหน้าตาการดูแลตัวเองคุณภาพการทำงานทุกสิ่งอย่างไปพร้อมกันหมดเลยนะครับนะดังนั้นในวันที่พี่เล็กเนี่ยได้ชมรายการแล้วมาดูเราจริงๆแล้วเมื่อน่าจะสัก
ห่อเหี่ยว ครับ
สองสาม ปีที่แล้วนะตั้งแต่เริ่มรายการต้นๆเลยนี่นะครับนะ
ครับใช่
กว่าที่จะ ดูแลแกจนกระทั่งมาเป็นทุกวันนี้เนี่ยใช้เวลา
กว่าแกจะสดใสและเฟสขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ย
เกือบ หนึ่งปี
อืม
นะครับหกเดือนเนี่ยคือตลอดหกเดือนที่เราเจอกันเนี่ยนะทุกเดือนเดือนละครั้งเนี่ยโอ้โหนะ ปัญหาไม่จบไม่สิ้นเลยนะครับมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าทุกๆครั้งค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆนี่คือตัวอย่างที่เราจะต้องการให้เห็นว่าไม่ได้ดีขึ้นทันทีทันใดเพราะกว่าที่คุณจะเสื่อมโทรมมาขนาดนี้ก็ใช้เวลาแต่อย่างน้อยคุณมีทิศทางที่จะย้อนกลับไปคุณรู้ตัวเองว่าคุณมาถูกทิศแล้ว
ครับ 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 อืม
นั่นคือความหวังที่ทำให้เรากำลังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากหกเดือนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าพายุเริ่มสงบ
อืม
นะพายุเริ่มมารุนแรงเลยนะครับอ่อนตัวลงเรื่อยๆอ่อนตัวลงเรื่อยๆหกเดือนสงบแล้วหลังจากนั้นเริ่มพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น
ครับ
จนณวันนี้นะครับจากวันนั้นมาวันนี้เนี่ยเกือบ สองสาม ปีกว่าแล้วนะครับนะ
อืม
ซึ่งเรามีเคสตัวอย่างของพี่เล็กนี่แหละที่มาให้ชมกันเราไม่ได้มีภาพวันแรกนะครับแต่ว่าเรามีวันสุดท้ายที่วันที่ล่าสุดที่เราได้คุยกันนะครับก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของการดูแลจากภายในและส่งผลมาสู่ภายนอกเราไปติดตามรับชมคลิปกันเลยครับ
ครับ ครับ ไปสังเกตแววตาครับ พี่เล็กก็เป็นคนหนึ่งบุคคลท่านหนึ่งที่ได้ใช้ฮอร์โมนนะครับมาเป็นระยะเวลาประมาณ
สองถึงสามปีแล้ว
สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ
คือตอนแรกที่มา ดูย่ำแย่มาละเพราะว่าพี่เล็กอะผ่าตัด
ครับ ครับ
อ่ามดลูกรังไข่ทิ้ง
อือฮึ
ตั้งแต่ตอนสามสิบปลายปลาย
อือฮึ
ก็เรียกว่าเป็นวัยทองตั้งแต่บัดนั้นมา
ครับ
เข้ามาถึงนี่คือแบบซึมเศร้ารุนแรงผอมแบบโกรธนอนไม่ได้คือทุกอย่างแย่หมดแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วพอใช้ไปแบบอย่างรอบเดือนแรกปุ๊บเนี่ยคือมากลับมาหาหมอคือก็สดใสเลย
อือฮึ ครับ
เป็นผู้เป็นคนขึ้นแต่ที่แน่ๆคือแบบซึมเศร้าเนี่ยหายแบบชีวิตเนี่ยยกทิ้งไปละ
ครับ
ซึมเศร้าอย่างแรงเลยอะค่ะมันแบบซึ่งตอนหลังเราไม่รู้ว่าซึมเศร้ามันเกี่ยวกับภาวะของขาดฮอร์โมนด้วย
คือเราไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรดีกว่านะครับว่าการที่เราเป็นเพราะเนี่ยเพราะว่าจิตตกหรือว่าความเครียดหรือว่าเราคิดไปเองบางอย่างคือเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ว่ามันพร่องฮอร์โมน อ่า
นะครับแต่วันหนึ่งพอเราเดินใช่ฮะ
แต่จริงๆเพราะฮอร์โมนทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลคือฮอร์โมนแล้วก็ทุกอย่างที่คือสมัยก่อนเราเป็นคนดูดีเป็นคนที่แบบ คือเป็นตอนที่อายุน้อยเนี่ยคือเป็นคนสวยอ่ะพูดอย่างเงี้ยเป็นคนดูดีอ่ะในสายตาคือใครเห็นใครชมอ่ะ
สดใส ฮะ อ่า ครับ ครับ
แต่คือดูไม่ได้อ่ะขนาดที่ว่าพี่เล็กไม่กล้าเดินเข้าออฟฟิศทางประตูอ่ะพี่เล็กต้องปีนเข้าเข้าทางหน้าต่างใช่ไหม
อืม นี่เรื่องจริงเหรอ
เพราะว่าคนน่ะมันมาทักเราอ่ะมันมาทักแบบทำไมทำไมโทรมอย่างนี้ทำไมแบบเป็นอย่างนี้เป็นอะไรแบบทักจนเราแบบจิตตกอ่ะ แย่ขนาดนั้นเลยอ่ะแล้วแบบพี่เล็กก็แบบค่อยๆแบบฟื้นกลับมาจากการที่ใช้ฮอร์โมนอ่ะ
แล้วงานน่ะพี่เล็กก็พี่เล็กก็แปลว่าพี่เล็กก็ไม่ค่อยอยากทำงานหรือไม่ค่อยอยากจะคิดอะไร
ไม่อยากได้ใครดีตื่นเช้าขึ้นมาเข้าห้องน้ำน่ะพี่เล็กต้องนั่งร้องไห้ก่อน
แปลว่าไม่อยากคุยกับใครด้วย
นั่งร้องไห้ก่อนพักใหญ่ ก็ปีนเข้าทางหน้าต่างอะ
พี่เล็กเป็นมากเนาะ
แล้วแล้วก็จะอาบน้ำรุ่งขึ้นเช้าขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มต้นวันใหม่เนี่ยเข้าไปในห้องน้ำอะพี่เล็กต้องนั่งร้องไห้แบบพักใหญ่ๆแล้วค่อยเริ่มต้นอาบน้ำแล้วค่อยแบบ
อืม อือฮึ เหรอฮะ
ออกไปใช้ชีวิต
ถ้าเป็นประเด็นอย่างเงี้ยมันมีผลเกี่ยวกับครอบครัวไหมครับพี่เล็กเรียนถามตรงๆนะอย่าว่านะ
อันนี้ก็มีส่วนอยู่แล้วสำหรับตัวเองส่วนตัวแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ ไม่ค่อยอยากคุยเลยไม่อยากยุ่งเลย
มีส่วนมีส่วนใหญ่ๆเลยมันยิ่งทำให้เรื่องปัญหาฮอร์โมนยิ่งแย่
อืม อืม
เคยเจอคนคนหนึ่งก็รุ่นพี่เรานิดหนึ่ง
ครับ
ซึมเศร้าไม่อยากได้ใครดีไม่อยากอะไรเลยอยู่ๆก็ไม่อยากลุกขึ้นมาอะไรแล้วแต่ว่าลูกเขาป่วยหนักอยู่ในอยู่ใน
อืม
ไอ ซี ยู เจอเขาหน้าห้อง ไอ ซี ยู เขาก็แบบ ไม่ไม่ไม่อยากสู้ชีวิตไม่อยากอะไรแต่ก็ต้องสู้เพราะลูกกำลังอยู่ในไอ
ครับ
ซี ยู ก็เขาบอกเขาเนี่ยไม่อยากแม้แต่แต่งตัวไม่อยากอะไรเลยไม่อยากตื่นขึ้นมาไม่อยากอะไรถามว่า สามีดีไหมลูกดีไหมดีหมด
อืม
อ่ะอายุ ประจำเดือนพี่เล็กก็ซักซักเขาเลยเหมือนเราแบบเป็นคนมีความรู้ว่า
ผู้ตายแล้ว นี่เหมือนจบ Anti Aging เลยนะเนี่ย
ปรากฏ ว่าปรากฏว่าคุณน่ะวัยทองนะแล้วคุณน่ะซึมเศร้าถามหาคุณแล้วนะ
ครับ ครับ
คุณต้องไป anti aging นะ
ครับ
พี่เล็กก็แนะนำเขาว่าคุณต้องรักษาเรื่องฮอร์โมนอย่างเดียวเลยแล้วบอกสามีเขาด้วยว่า แฟนคุณน่ะไม่ได้เป็นไรเพราะเขาไปสารพัดไปหาทุกอย่างทุกโรคทุกอะไรไม่เจอ
เออ
แล้วนอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้
โอ้แปลว่าไปหาหมอมาเยอะ นอนไม่หลับร้อนลุมร้อนลุมเร้า
นะคะ ใช่
โอ้โห
ร้อนอะไรเนี่ยเราก็ไม่อยากได้คดีพี่เล็กแนะนำก็เลยว่าคุณต้อง anti aging แล้วต้องฮอร์โมนแล้ว
ครับ ณวันนี้พี่เล็กมีความรู้สึกอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้าง
พี่เล็กก็กระชุ่มกระชวยแบบว่ามีเรื่องมีแรงใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เป็นแบบนอนซึมไปไหนไม่อะไร
อือฮึ
แล้วก็ความเปล่งปลั่งความอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมา
ครับ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ชัดเจนก็คือเรื่องซึมเศร้า
เรื่องซึมเศร้า
ที่มันเป็นทุกข์ของพี่เล็กมากๆมันหาย
แล้วเรื่องงานนะครับตอนนี้ดีขึ้นไหม
งานก็มีพละกำลังที่เราจะไปทำอะไรได้แล้วจากเมื่อก่อนก็คือแบบเหมือนอย่างที่ที่แม่เป้เคยบอกว่าเราไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆละ
ครับ
แต่แบบ กลับมาจริงๆแบบอย่างนั้นจริงๆอย่างที่คุณแม่พูดเลย
เออ alert คืออยากที่จะโฟกัสงานอยากที่จะทำอะไรได้มากขึ้น
ใช่ ใช่เหมือนเรากลับเป็นสาวอีกอะพูดง่ายๆว่าอย่างเงี้ยอืม
แล้วตอน อ่าฮะ แต่เป้เชื่อนะว่าพี่เล็กเปลี่ยนเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือมองพี่เล็กทุกครั้งอะพี่เล็กดูดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนที่เดินเข้ามา
ใช่ครับ
อ่านั่นน่ะ
แล้วก็ครั้งแรกกับวันนี้ที่ผ่านไปเนี่ยพี่เล็กก็เติบโตพร้อมกับสมาร์ทคลินิกต้องใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะฮะจนณวันนี้ผ่านมาเนี่ยพี่เล็กเปลี่ยนไปเยอะ
อือฮึ
แล้วแววตาความสดใสเนี่ยคนเราอะดวงตามันบ่งบอกความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนจากเดิมทีเนี่ย พี่เล็กแค่ทักเนี่ยนะความรู้สึกก็
แววตา
อีกอีกอันหนึ่งแล้ว
แววตาพี่เล็กจะฟ้องมากๆอ่าอะไรคือแบบดีขึ้นเลย
อ่าฮะ ครับผม นะครับแล้วดูแลหลายตัวเลยนะครับทั้งกลไกเลย
พี่เล็กสี่สิบเก้าแล้วอะแต่พี่เล็กเป็นวัยทองตั้งแต่สามสิบปลายๆ
สี่สิบเก้า
แล้วมาถึงที่นี่ตอนสี่สิบอ่า
อืม ครับ
จะกลางๆนะ
อืมครับ ก็สุดท้ายอยากให้พี่เล็กพูดให้กำลังใจสำหรับคนที่มีปัญหาในอดีตแบบพี่เล็กคล้ายๆกันนะฮะ
คือ อย่าไปถอดใจ
อืม
คือทุกอย่างมันจะมันจะมีทาง
อืม
ทางออกของทุกปัญหา แต่ผู้หญิงเนี่ย ให้คำนึงถึงเลย ถ้าวันนี้มาถึงอ่ะ รับรองว่าอย่าหมดกำลังใจมันมีหนทางเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อืม
anti aging หรืออะไรเนี่ย มีทางเลือกเข้ามาเนี่ยอย่างพี่คุณต้นอย่างเงี้ย ดีขึ้นมาได้อะจากคนที่ว่าถอดใจไปแล้วอะ
ครับ อืมครับ
ไม่ต้องกลัว
พี่เล็กขอบคุณมากครับอ่าผู้ชมทางบ้านครับพี่เล็กก็เป็นเออเขาเรียกว่า เป็นบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนคล้ายๆกันนะครับก็ขอให้เชื่อมั่นว่าการดูแลสุขภาพเราดูแลได้นะครับแต่เริ่มจากตัวเราเอง
ใช่อย่าถอดใจ
ครับผม
ห้ามถอดใจ
ครับขอบคุณมากครับพี่เล็กสวยเชียว นะครับผู้ชมทางบ้านครับได้ฟังความรู้สึกนะครับจากพี่เล็กเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนคนที่เอ่อไปนั่งเรียนเลยนะครับเรียนในเรื่องราวของ
อืม อืม
anti aging คือรู้เรื่องราวของฮอร์โมนเยอะและสิ่งที่พี่เล็กพูดเนี่ยพี่เล็กบอกว่าพอเห็นใครนะรู้สึกว่าดูถดถอยดูแย่ลงอ่ะนึกถึงมากอยากให้เหมือนตัวเอง
อ่า เขาเข้าใจตัวเองไงอ่า
แนะนำและเขาก็ได้ถ่ายทอดตรงสิ่งนี้เนี่ยไปสู่เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง
คือภาวะที่เขาเป็นเนี่ยไม่ใช่ภาวะที่แปลกประหลาด เป็นภาวะที่เขาเขาไม่รู้นะว่ามีคนเป็นแบบเขาอีกเยอะแยะมากมายเพราะภาวะ
อืม ครับ
suboptimal หรือสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์สูงสุดเนี่ยเจอได้เยอะมากนะเรียกจะจะคงจะบอกได้ว่า
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่ในสภาวะนี้
อืม
แต่หลายคนก็หาทางปรับตัวเองได้นะปรับตัวเข้าหาบ้างทำมงธรรมะอะไรบ้างก็ช่วยผ่อนคลายระดับหนึ่งแหละนะครับแต่บางทียังไม่ตรงจุดตรงประเด็นนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของการดูแลจากภายในสู่ภายนอกและณวันนี้เป็นยังไง
อืม อืม ครับ
มีกำลังใจอยากจะเสริมเติมแต่งอยากจะแต่งนู่นแต่งนั่นแต่งนี่ให้ดูดีขึ้น
สดใส อืม
อ่าซึ่งในช่วงหน้า
ครับ
ก็เป็นช่วงของการดูแลความงามจากภายนอก
เอาซ
อืม
ิช่วงนี้เราไปเบรกก่อนแล้วกันนะครับกับเรื่องราวของฮอร์โมนที่ผ่านพ้นไปเดี๋ยวเราไปคุยในเรื่องราวของ Makeover กับช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ